สวัสดีครับ ครับผมวันนี้จะพามาดู รถกระบะดั้มนะครับ ใช้ปั้มไฮดรอลิคปั่นครับไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้ามันไม่ค่อยแรงนะครับ เวลายก ดั้ม มันไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ นี่ครับ มาชมกันครับ รถคันนี้ทำจากอู่สมพรการช่างนะครับ อยู่จังหวัดแพร่นะครับ ใครสนใจทำ ดั้มก็ติดต่อมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ นี่ครับดู ตัวนี้เป็นปั๊มครับ นี่ครับปั่นไฮดรอลิกครับ ยกขึ้นไว้ได้ ปั๊มแรงครับไปลองมาแล้วครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ให้รถแมคโครตักใส่นะครับ เต็มกระบะครับยก โดยไม่ต้องเร่งนะครับ เครื่องไม่ต้องเร่งเลยนะครับ พาไปดู นี่ครับ แต่นี่ไม่ได้ทำดั้มมานะครับ แต่จะให้ทำดั้มเลยก็ได้นะครับถ้าสนใจ แต่นี่เขาเอามาให้แก้ครับตอนแรกมันเป็น ปั๊มไฟฟ้าครับ นี่ครับ นี่ครับให้ดูข้างในครับ นี่นะครับ control ครับ control ยก อันนี้เป็นของเดิมนะครับเป็นไฟฟ้าให้ดูข้างหลังครับ นี่นะครับ ปั๊มไฟฟ้าครับ ไม่ไหวครับยกไม่ไหว ต้องใช้ไฮดรอลิกครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ของเดิมทำมาไม่สวยครับ นี่ครับอันนี้ ทำใหม่หมดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนยกครับ เดี๋ยวยกน้ำให้ดูนะครับ ครับผม ครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับฟังเสียง เครื่องครับนะครับ ลงครับ รอส่งงานนะครับ ผม ดูปั๊ม นี่ครับให้ดู นี่ครับ ถังน้ำมันครับ นี่ครับ นี่ทำใหม่หมดครับดูขา ความสวยงามครับให้ชม ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ติดต่อมาสอบถามมาได้ปรึกษาได้นะครับ ผมจะถาม ปั๊ม control ครับ ติดตั้งตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูปั๊มมันครับ เดี๋ยวชอบ นี่นะครับปั๊มไฮดรอลิก เดินสายเข้าตรงนี้ครับ ตรงใต้ท้องครับ นี่ ทำพูเล่ครับตอนนี้เป็น ปลอกลูกปืนนะครับ กึ่งใหม่ แล้วยัดลูกปืนเข้าไป2ตลับครับ2ตับ ใส่ตรงนี้แล้วกึ่ง ทำปั๊มใหม่สวยงามครับ นี่ครับ กลไกมันครับ แต่กลไกข้างใน ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ พ่วงกับ หน้าเครื่องเลยนะครับ ใบพัดพัดลมครับนี่ครับ ครับผม นี่ครับครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมามีรถสวยๆไหม ดูใหม่นะครับ